ยินดีต้อนรับคณะกรรมการกลั่นกรอง ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้เลื่อนเป็นวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นางสาวกาญจนาศรีนวล ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านรางอีเมย ฮงบำรุงราษฎร์ อำเภอกำแพงแสน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครปฐมเขต1 เกิดเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2529 อายุ 35 ปี คุณวุฒิทางการศึกษา วุฒิปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต 5 ปี วิชาเอกสังคมศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม วุฒิปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ รับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2552 โรงเรียนบ้านเขาแหลม อำเภอหนองปลือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา กาญจนบุรีเขต 4 วันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2559 ดำรงตำแหน่งครู คศ2 วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านรางอีเมย ฮงบำรุงราษฎร์ อำเภอกำแพงแสน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครปฐมเขต1 จนถึงปัจจุบัน อายุราชการ รวม 12 ปี 7 เดือน ครูกาญจนาศรีนวล ปฏิบัติหน้าที่และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ดังนี้ ปฏิบัติการสอนในปีการศึกษา 2559 ถึงปีการศึกษา 2561 สอนวิชาคณิตศาสตร์ และวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และสอนวิชาสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงปีที่ 6 และในปีการศึกษา 2562 ถึงปีการศึกษา 2563 สอนวิชาคณิตศาสตร์ วิชาภาษาไทย วิชาสังคมศึกษา และวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย 1. หัวหน้าฝ่ายบริหารงานงบประมาณ 2. งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 3. งานโครงการอาหารกลางวันนักเรียน 4. งานสหกรณ์โรงเรียน 5. งานสัมมโนนักเรียนและการรับนักเรียน 6. งานเด็กพิเศษเรียนร่วม 7. งานอาหารเสริมนม 8. งานโครงการตามแผนพัฒนาประจำปี 9. งานครูเวรประจำวันพุธ 10. งานครูเวรรักษาความปลอดภัยตอนกลางวัน และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งของโรงเรียน ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับการประเมินได้สร้างและพัฒนาหลักสูตร จัดทำและพัฒนาหน่วยการเรียนรู้กับผู้เรียน บริบทของสถานศึกษา ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน โดยร่วมกับคณะครู จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา วิเคราะห์หลักสูตร จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และนำแผนการจัดการเรียนรู้ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียน มีการวัดผล ประเมินผล ตามสภาพจริง โดยใช้แฟ้มสะสมผลงาน ชิ้นงาน แบบฝึก โดยการวัดประเมินผลดังกล่าว ครอบคลุมทุกๆด้าน ได้แก่ ด้านความรู้ ด้านสมรรถนะสำคัญ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมพัฒนาการของผู้เรียน ให้เป็นคนดี คนเก่ง และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ตามเป้าหมายของหลักสูตร ตลอดจนมีการบันทึกหลังกิจกรรมการสอนอย่างสม่ำเสมอ ทั้งนี้เพื่อจะได้ช่วยแก้ไขข้อบกพร่องให้กับนักเรียนที่มีปัญหา จัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการปฏิบัติผ่านกิจกรรม Active Learning กิจกรรมการสอนโดยใช้กระบวนการ Brain Based Learning BBL กิจกรรมการเรียนรู้แบบโครงงาน ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน มีการจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้ กระตุ้นความสนใจใฝ่รู้ใฝ่ศึกษา ตลอดจนส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน และคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ค่านิยมที่ดีงาม มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ โดยการรวบรวมข้อมูล เพื่อนำมาแก้ไขปัญหาให้กับผู้เรียนเป็นรายบุคคล ด้านที่ 3 การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมินมีแผนการพัฒนาตนเองและดำเนินการตามแผนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องสอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงานโดยนำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองมาพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน มีกระบวนการพัฒนาวิชาชีพครูโดยการมีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันในระดับสถานศึกษาและแสดงบทบาทในชุมชนการเรียนรู้แห่งวิชาชีพ PLC ด้วยความสัมพันธ์แบบกัลยาณมิตรมีวิสัยทัศน์คุณค่าเป้าหมายและภารกิจร่วมกันเพื่อให้เกิดเป็นวัฒนธรรมองค์กรและสร้างนวัตกรรมจากการเข้าร่วมในชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพโดยนำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาวิชาชีพมาพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ผลงานและความภาคภูมิใจ ครูดีในดวงใจประจำปี 2563 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 1 ปีการศึกษา 2559 ได้รับรางวัลเหรียญทองครูผู้ฝึกสอนนักเรียนในกิจกรรมการแข่งขันสร้างสรรค์ภาพด้วยการปะติดระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 ได้รับรางวัลเหรียญทองครูผู้ฝึกสอนนักเรียนในกิจกรรมการประกวดโครงงานคุณธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ปีการศึกษา 2562 ได้รับรางวัลเหรียญทองครูผู้ฝึกสอนนักเรียนในกิจกรรมการประกวดโครงงานคุณธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 ได้รับรางวัลเหรียญทองครูผู้ฝึกสอนนักเรียนในกิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสีประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่านค่ะ